โครงสร้างการล้างจิตคือแก่นของการเปลี่ยนชีวิตแบบยั่งยืน หลายคนปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม และศึกษาธรรม เมื่อไม่เข้าใจก็ทำซ้ำแบบวนลูปจนเบื่อและเลิก บางคนยึดครูบาอาจารย์ พอเจอข่าวไม่ดีศรัทธาก็พัง แต่ถ้าเข้าใจโครงสร้างให้ถูก ต้องรู้ว่าโครงสร้างมีได้ในทุกศาสนา คุณไม่จำเป็นต้องยึดเชื่อศาสนา ไม่จำเป็นต้องยึดครู และไม่จำเป็นต้องยึดบาปบุญคุณโทษ เพราะคำสอนจำนวนมากถูกออกแบบเพื่อคุมคนหมู่มากและวางกติกาสังคม สิ่งแรกก่อนศรัทธาอะไรคือพิจารณาตัวเอง ดูสุขภาพกาย สุขภาพจิต และความพร้อมทางจิตวิญญาณ อยู่กับคนแบบไหนแล้วใจนิ่ง อยู่กับอะไรแล้วอารมณ์ลด วิธีไหนทำให้สะอาด โล่ง โปร่ง เบา สบาย และหยุดคิดได้ สิ่งนั้นคือศาสนาของคุณ เพราะจิตต้องมีแกนที่นิ่งและกลับศูนย์ได้ กิจกรรมหลักของชีวิตไม่จำเป็นต้องสบาย แต่อยู่แล้วหายแพนิค หายกังวลได้จริง เพราะคนที่จิตพังมักหลุดจากความสงบของตัวเอง และอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ผิด คนจิตหลุดมักเกิดหลังการกระแทกใจ เช่น สูญเสียเสาหลัก แต่เมื่อมีเสาหลักใหม่ จิตกลับเข้าศูนย์และทำงานได้อีกครั้ง นี่คือธรรมะจัดสรร จิตอ่อนธรรมชาติมักจัดสรรไปอยู่กับกลุ่มซ่อมบำรุง จิตแข็งจะได้ทำงานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเจอโจทย์ยากขึ้นโดยอัตโนมัติ คนจิตแข็งคือจิตนิ่ง คนจิตอ่อนมักสะท้อนที่สุขภาพและใจ เช่น วิตก คิดมาก ฟุ้งซ่าน คิดลบ เพราะส่งจิตออกนอกตัวมากเกินไปจนไม่ล้างพลังของตนเอง ไม่สวดมนต์ ไม่ภาวนา พลังจิตเหมือนแบตอ่อน ต้องนอนมากเพื่อชาร์จ คนพลังมากเหมือนนักกีฬาทีมชาติ กายดีใจดี แต่ถ้าคุณยังแข็งแรงแต่คนรอบตัวป่วย แปลว่าคุณคือแกนสนามพลังของบ้าน ถ้าแกนหลักพัง บ้านพังทั้งระบบ หน้าที่คือหยุดก่อน แล้วกลับมาล้างจิต ล้างพลัง ตรวจว่าพังที่กาย ใจ หรือจิตวิญญาณ แล้วแก้ที่ตัวเองก่อน ถ้าคนในบ้านดีขึ้น แปลว่าแก้โครงสร้างถูกแล้ว สัญญาณที่บอกว่าโครงสร้างจิตมีปัญหา เช่น คนในบ้านป่วยเรื้อรัง สัตว์เลี้ยงตายบ่อย ของพัง ปัญหากับคนรอบตัว โดนใส่ร้าย ถูกเกลียดไร้เหตุผล นี่ไม่ใช่หลักฐานว่าคุณไม่ดี แต่คือสัญญาณว่าขยะจิตเยอะจนคนรับรู้ได้ ขยะจิตอาจเป็นความทุกข์ กดดัน อาฆาต พยาบาท ความเกลียด บางครั้งคนรอบข้างเหมือนมากดปุ่มให้คุณระเบิด เพื่อให้พลังงานค้างในใจออกมา เพราะขยะค้างคือรากที่ทำลายพลังจิต และความคิดลบลดอำนาจจิตทุกวัน สิ่งที่มนุษย์ควรทำเสมอคือล้างจิต ล้างคือสิ่งแรกและควรทำตลอดเวลา เพราะจิตใสแล้วจิตมีพลัง และจะรู้หน้าที่ของตัวเอง หลักการคือ ล้าง แล้วสร้าง แล้วเสร็จ แล้วล้าง ระบบมีศูนย์คือจุดล้าง ลบของเก่า ทำความสะอาด แล้วเข้าสู่หนึ่งคือจุดสร้าง พัฒนาไปเรื่อยๆ ไปถึง 10 คือจุดเสร็จ เสร็จแล้วต้องล้างทันที 1 ถึง 9 มีปัญหาให้แก้เป็นเรื่องปกติ เมื่อจิตเลอะเทอะ ฟุ้งซ่าน เพ้อเจ้อ หรือพัง ให้กลับศูนย์แล้วล้างใหม่ รหัสคือ 0 1 1 0 ล้าง สร้าง เสร็จ ล้าง จิตที่ดีเหมือนบ่อน้ำใส ถ้าเริ่มขุ่นให้รู้ทัน เริ่มหนัก เหนื่อย เบื่อ ขุ่น ให้ล้างและเติมน้ำใสใหม่ การสวดมนต์คือรวบรวมขยะเพื่อเผา สวดจนร้อน สวดจนระบาย สวดจนสบาย เมื่อโล่ง โปร่ง เบา คือเผาขยะเสร็จ จากนั้นนั่งสมาธิเพื่อคลายพลัง ยิ่งนิ่ง ยิ่งสงบ ยิ่งหลับยิ่งดี เพราะจิตได้พักจริง จิตตึงคือเคร่ง เครียด คิดเยอะ ใช้สมองเกิน ถ้าเคร่งจนเครียดจิตจะแตก การฝึกที่ถูกต้องต้องมีคลาย เบา และผ่อนคลาย การเดินจงกรมและกรรมฐานคือเลือกฝึกตามโครงสร้าง กสิณดินใช้เมื่อจิตอ่อนต้องการมั่นคง กสิณน้ำใช้ล้างสิ่งสกปรกที่ค้างในใจ กสิณลมใช้เมื่อชีวิตติดขัด ให้ลมหายใจทำลายกรอบ เปิดพื้นที่ให้จิตปล่อย กสิณไฟใช้เมื่อจิตมั่นคงและสะอาดแล้ว เพื่อโฟกัสเป้าหมายสำคัญเพียงหนึ่งเดียว กสิณวิญญาณคือการเป็นผู้ดูด้วยจิตใส ไม่ตัดสิน เห็นทุกอารมณ์ตามจริงแล้วปรับสมดุล เหมือน CEO ดูระบบภายใน เมื่อเข้าใจทั้งหมดนี้คุณจะรู้เองว่าวันนี้ควรฝึกแบบไหน ไม่ใช่เพื่อสอนคนอื่น แต่เพื่อเช็คว่าวันนี้จิตสะอาดไหม ถ้าไม่สะอาดให้ล้าง ให้สวด ให้ภาวนา ให้นั่งสมาธิ ดูว่าแกนจิตนิ่งไหม ถ้าแกนสั่นหรือหัก ให้สวดบทที่ซ่อมแกนได้จริง บทที่ทำให้ปลอดภัย มั่นคง และเหมาะกับตัวเองที่สุด และถ้าวันไหนจิตพัง อย่าไปยืมแกนของคนอื่น ให้ซ่อมตัวเอง บอกรักตัวเอง แผ่เมตตาให้ตัวเอง ปลอบใจตัวเอง รักษาตัวเองด้วยตัวเอง ก่อนให้ใครพึ่ง ก่อนมีความรัก ก่อนจะไปรักใคร ถามตัวเองว่าเป็นที่พึ่งของตัวเองได้หรือยัง เพื่อวันที่เกิดอะไรขึ้นจริง เราจะไม่พัง ไม่ล้ม และไม่เป็นภาระใคร นี่คือโครงสร้างการล้างจิต พลิกชะตา พลิกฟ้า พลิกแผ่นดิน โครงสร้างที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล